สวัสดีครับบีกันพะเยาครับจัดส่งลูกค้าขอบคุณลูกค้าที่โอนมาแล้วจัดจัดส่งให้เลยนะครับผมจะเป็น Bell เพิ่มเพิ่มเข้ามาเนาะเป็นรุ่นยอดนิยมราคาประหยัดนะครับน่าเล่นมากๆครับพร้อมเล่นเลยนะครับผม สองพัน บาทก็มีแก๊สหนึ่งกระป๋องเนาะลายพรางหน้าเต็มๆนะฮะแล้วก็มีลูกนี้ให้แล้วนะลูกเหล็กร้อยนัดลูกแก้วร้อยแล้วก็สิบแผ่นนะครับจัดส่งให้ฟรีด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะทดสอบก่อนนะครับเพราะว่าสินค้ามาไม่ได้ทดสอบนะครับผม ก็จะนั่นหน่อยนะครับ คือต้องลองก่อนเนาะไม่ลองไม่ได้ฮะ ว่าเกิดมันไม่ทำงานขึ้นมา นั่นก็จะแย่นะครับผม ของก็ใหม่ๆนะครับไม่มีแตกเสียหายนะครับผม ก็สวยงามมากครับ ครับผม ครับก็อยู่ที่ ก็สมบูรณ์แบบนะครับผมอ่านี่ฮะ ก็ใหม่ๆแกะของให้เลยนะครับกระบอกนี้ฮะก็เพิ่งมาเนาะ เมื่อกี้ก็อีกหนึ่งกระบอกก็โชว์ไปในตู้เลยนะครับผมโชว์ สินค้านะครับผมนี่ก็จะมีนี่นะครับตัวปืนเนาะสวยงามนะฮะดูได้นะฮะ ดูใกล้ๆได้อาจจะภาพอาจจะไม่ชัดไม่มีไม่ได้ใช้ไฟสว่างนะฮะ นะครับนี่ก็ดึงออกนะครับไว้ทำความสะอาดก็มีลูกกระสุนให้นะครับ ไว้เปลี่ยนได้เนาะมีมาสะอาดของกล้องนี่เราจัดส่งให้ครับผมทดสอบอีกสักหน่อยก็ได้นะว่ารั่วหรือเปล่าแล้วก็ การทำงานยิงได้ปกติไหมครับจะเป็นการทดสอบที่น่าจะบดนะครับ ว่าสินค้าเราซื้อเราไม่ลองไม่ดีนะครับ เพราะว่ารุ่นไหนก็ช่างฮะบางทีนี่ไม่มีรั่วนะครับผม ก็ถึงว่าอาจจะ ทำงานไม่ปกติก็ได้นะฮะ นานๆจะเจอทีครับของพวกนี้ แม้แต่รถยนต์ก็ยังเจอเลยนะครับผมท่านผู้ชมก็เห็นข่าวอยู่เนาะ ก็เจอว่ายังมีเสียด้วยฮะราคาแพงด้วยฮะประมาณนี้ โอเคนะครับประมาณนี้เนาะผมใส่สักสามสิบนัด นี่ก็ขึ้นลำ นะครับ ปุ๊บปุ๊บอ่านี่คือคือขึ้นนกเนี่ยคือล็อกได้ยิงไม่ได้นะฮะไม่มีหลังออกยิงไม่ได้นะครับเดี๋ยวโอเคนะครับผมยิงข้างก่อนดู ความปลอดภัยเพราะมันแรงมากใส่น้ำมัน แรงมากแล้วต้องยิงเข้าเช้าก็ทดสอบไป นะครับ โอ้โหแรงสนั่น แรงมากรุ่นนี้น่าสะสมมาก นะครับอ่า โอเคนะฮะโอ้แคทเต็มที่นะครับ ก่อนนะฮะทางสไลด์เปล่า อ่า ทดสอบเดี๋ยวกันนะฮะ ตอนนี้ในทางสไลด์ เราอีกกระบอกหน่อย ก็แล้วเรื่องแล้ว เดี๋ยวเปลี่ยนแม็กลง อ่ากระบอกนี้ครับ โทษนะครับทำให้เห็นเลยเนาะ ก็เติมใหม่ เอาที่นี่ก็แล้วกันเหมือนกันนะฮะ แต่ปกติมันก็ต้องค้างสไลด์นะฮะแต่ก็ไม่น่าจะมีปัญหาเลย กับเกี่ยวกับสปริงนะครับผม ผมลองดูกันนะ นะครับสินค้ามันต้องเช็คฮะคือเราก็เช็คให้มันดี เพราะว่าบอกตรงเนาะมัน เราจะ ยอมรับได้มันก็ไม่มีปัญหาเราถ้าไปเป็นอย่างเงี้ยทำงานแต่ไม่ค้างสไลด์นะครับนี่ผมเข้าอันใหม่นะครับผม ดูฮะนี่ล็อกได้นะยิงไม่ได้เดี๋ยวลองยิงไม่ได้เดี๋ยวลองดูกันนะครับ แรงทั้งคู่ครับ โอเค นะค้างสไลด์เอานี้ไปนะฮะผมเห็นไหมฮะต้องเช็คอย่างนี้ครับ สินค้ามีคุณภาพต้องเป็นอย่างนี้ฮะร้านบริการ โอเคนะครับจะจัดส่งให้เลยครับผม ก็ นะครับก็คือตามนี้นะครับเนาะคือเดี๋ยวผมเอานี้ให้ไปอันนั้นเอาต้องต้องเช็คอีกทีขอบคุณนะครับถ้าสนใจรุ่นไหนสั่งซื้อได้เลยครับผมจัดส่งให้ทันทีครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ